สวัสดีค่ะ จากยายสนชีวิตในฟินแลนด์หรือว่ายายสนฟินแลนด์ค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนค่ะ อันนี้เรามาเที่ยวที่ต่างจังหวัดกันค่ะ
Korkeimman, korkeimmat korkeutensa, pakkaskuningatar ja kuningas Kuuraparta.
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแล
Kaukaa Pohjolasta tulleet tänne
นด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
katsomaan Kuopiota ja vastaanottamaan talvea tännekin.
สีสันสวยงา ม
Ja minä olen narreista kaikkein taitavin,
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
mahtavin
ฤดูกาล
ja nokkelin narri Puikko.
และวันเวลา
Hän on myös Pohjolan ainut narri.
เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ
Se ei ole kilpailu. Tempun.
เก็บเบอร์รี่ที่มี สีสันสดใส
Oletteko valmiina?
ตก
Hiljaa.
ปลารักในการผจญภัย
Tehdään sitten. No niin, sitten lähtee.
เข้าป่าเข้าใจ
Taianomaiset pallot lentävät ilmaan. Sitten sininen pallo menee
ยายเข้าใจไออุ่น
omia reittejään. Näin. Ja sitten kaikki ilmaan. Melkein. Ja piruetti. Ja kaunis niiaus.
Hyvä. Hyvä.
Mainiota, Puikko.
Näin.
Jälleen vakuuttavaa.
อื ม
Ja jos haluaa heidän korkeuksiensa kanssa ottaa yhteiskuvan, niin se on täysin sallittua. Että tervetuloa.
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
ยายถ่ายวิดีโอค่ะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
หลานก็เร่งกลับบ้านมาค่ะ เที่ยวฟินแลนด์ด้วยกันค่ะ
ดินแด
มืด
น
มาค่ะเที่ยวฟินแลนด์ด้วยกันค่ะ
ที่อบอุ่น งดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
โอเคลูก สวัสดีค่ะ หลานก็เร่งกลับบ้าน สวัสดีทักทายทุกคนค่ะ เที่ยวฟินแลนด์ด้วยกันค่ะ หนาวมือแข็งหมดแล้วค่ะ อุณหภูมิลบอยู่ที่สี่ที่ห้าองศาค่ะ อืม อันนี้จะเป็นภาคภาคเหนือเด้อค่ะเด้ออุ้ยอย่าค่ะอย่ายายค้างแข็งค่ะ พูดจะไม่ได้ อันนี้จะเป็นภาคเหนือค่ะ แต่แค่ต้นๆค่ะ ยังไม่ถึงเหนือสุดค่ะ ออกเนี่ยจากภาคกลางมาจ้ะ ค้างยายแข็ง หนาวมาก
Tuu hyvä mielinen nyt.
Täältä tulee.
Minä voin ottaa, kun mulla on kuksut tuossa tulossa ja toinen viittyy. Mä meinasin jo huikata.
Hyvää joulua!
Hyvää joulua, hyvää joulua.
Hyvää joulua. Merry Christmas. Ja sinne myös.
Hyvää joulua kaikille.
Hyvää joulua!
Hyvää joulua. Hyvää joulua koko YouTubelle.
Niin. Thank you very much.
Thank you. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Kato, kun äsken kiersin, niin joo, niin en löytänyt ollenkaan. Niin sitten joo. Mutta toivottavasti ihmiset menee tonne ja tonne ja joka asuu. Sai nyt toimitettua sen.
Täällä niin vähän kato, kun kasteen ilma on.
เดี๋ยวจะซื้อขนมก่อนค่ะ อันนี้สี่ลูกสิบยูโรสามร้อยหกสิบแล้วค่ะสี่ลูก เดี๋ยวซื้อไปฝากหลาน Mä otan neljä kappaletta. Onko neljä kappaletta kymppiä?
Joo.
Joo, mä otan neljä kappaletta.
No niin.
No niin, tähän. <laughs> Tähän päin.
Kerro vaan mitä vaadit.
<laughs> บอกว่าแก Joo, tähän päin.
No.
<laughs> Joo.
Yksi näitä.
Joo, kyllä. บอกว่าเอา
Yksi toffe.
Joo, kyllä.
Luumu.
Joo, kyllä.
Päärynäkinuski.
Joo, kyllä.
Näin.
No niin, kymppi. เดี๋ยวไปจ่ายก่อนเด้อ แม่เห็นผู้บ่าวรอไม่ได้พี่น้องมาเด้อ ได้ขนมโดนัทแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปบ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวนัดเจอกันที่หน้าซูเปอร์เนาะค่ะเนาะ อันนี้เราจะอยู่ที่ตลาดสดนะคะ เขาก็จัดงานคริสต์มาสค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ในห้างแล้วก็ไปบ้านน้องเขาก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูไฟกันใหม่ โอเคค่ะ แม่
จำกันไม่ได้
เดิน เดินสวนกันจำกันไม่ได้ห่อมาเป็นมัมมี่พี่น้อง
ไอ้ใหญ่เล็กๆนี่มันน่ารักดีว่ะ
ฮะ มันจอเล็กกันดิ
มันน่ารักดีอ่ะ
เดินสวนกันจำกันไม่ได้
อุ้ย หนูก็ไม่ใหญ่ไปไหนร้านขนมปังก็อยู่นี่แล้วทำไมไม่เห็นใหญ่วะ
โทรศัพท์ โทรศัพท์
สงสัยจำกันไม่ได้เออ
หันหลังมา หันหลังมาที่ไหนได้ หลังจะชนกันพี่น้องจะ
เออหลังจะชนกันหนูก็ว่าเอ้าใหญ่บอกว่าจะข้ามถนนทำไมไม่เห็นใหญ่วะ
จำ จำกันไม่ได้ห่อมาเห็นแต่ลูกตา
หนูจ่ายบุฟเฟ่ไปแล้วนู่นหลานรออยู่ข้างบนนู่น
โอเค ไหนหลานอยู่ไหน
ข้างบนนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปในบ้านก่อนค่ะ มาค่ะ บุฟเฟ่สิบเอ็ดยูโร อืม
นั่นจ้ะเอาก็ตัวก็บอกกันเลยใช่ดูตุกโซลู
จานนี้หน้าตาสวย
อืมเอาเยอะเลยแหละ
ยายสนเอาว่าแค่นี้กลัวกินไม่หมด สิบเอ็ดยูโรถูกมากค่ะ ถ้าเลยบ่ายสามขึ้นไปจะยี่สิบยูโรค่ะ
อืมไอ้ดีแค่เนาะ
อืมมาค่ะ ไม่รู้ว่าจะกินอันไหนก่อน อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไร
เกี๊ยว
เกี๊ยวเหรอ มาค่ะ กินด้วยกันค่ะ
เกี๊ยวของคนจีน
นะคะ
เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำจิ้มดีกว่าน้ำจิ้มเกี๊ยว
เอาน้ำจิ้มใส่ถ้วยมา
หลายโชคดีมาอยู่ที่
เอามาให้ยายหนึ่งถ้วยหนึ่งนะ
กินน้ำกัน
นี่ฟินแล
เอาจิ้มคนละที่
นด์
จิ้มคนละถ้วย
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงามสีสันสวยงาม
อืม
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
เกี๊ยวอันนี้อร่อยมากจ้ะ อร่อยมากเลยเกี๊ยวอันนี้
ฤดูกา
โต๊ะซีคือว่ามา
ล
นอกอ่ะอืม
และวันเวลา
มาค่ะกินต้มจืดกับชูชิ
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
ชูชิเขาอร่อยไหมก็อร่อยค่ะ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย
วาซาบิ
เข้าป่าเข้าใจ
กุ้งหัวจุดจ้ะพี่น้องจ้ะมาได้จ้ะ
ยายเข้าใจไออุ่น
หลานน้อย
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม